สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ต้นทุนบุญกุศลที่คุณมีติดตัวมา ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานเบื้องต้นนิดนึงเนาะ เราจะหยิบตัวอักษรเจ็ดตัวนะคะ ตัวอักษรเจ็ดตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ มีตัว G ตัว C นะคะ A B R W แล้วก็ C ค่ะ มาเช็คพลังงานทั่วไปกันนิดนึงก่อนเนาะ Four of Wands นะคะ เราเจอกันบ่อยมาก อันนี้เหมือนอยากจะออกเลย Eight of Pentacles นะคะ เรารู้สึกถึงพลังงานของคนที่อยากสร้างความมั่นคงอะไรบางอย่างให้กับชีวิตตัวเองอะค่ะ หรือว่าบางเคสเนาะ คุณอาจกำลังจะเผชิญอยู่กับความรู้สึกที่ไม่ค่อยชัดเจนนะคะ จะเป็นจากตัวเองหรือจากคนอื่น หรือว่าจากคนรอบข้างก็ได้นะ ตกอยู่ในสถานการณ์ที่คลุมเครือ เป็นความคลุมเครือที่คุณก็เหมือน เหมือนอดทนนะ เหมือนพยายามละ เหมือนอดทนละ เหมือนคอยดูอะ ดูจนรู้สึกว่า นึกเพลงนี้ขึ้นมาได้ บอกเพลงปุ๊บรู้อายุแน่นอน ฉันต้องรอเธออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหมนะคะ อารมณ์ feeling ประมาณเนี้ย แต่เราชอบนะ เวลามี feeling ประมาณเนี้ย คือถ้าเมื่อไหร่มันไปแตะจุดที่รอจน รอจนเหนื่อยใจอ่ะ คุณจะลุกขึ้นมาเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครบอกเลยว่าจะต้องรอไปจนถึงเมื่อไหร่ หรือว่ากับบางคนบางเคสเนี่ย บางทีมันต้องไปให้สุดทางจริงๆอ่ะ มันถึงจะแบบ โอเค เวนี้ก็เวนี้ ทางนี้ก็ทางนี้ คือ คือในเมื่อคนอื่นไม่ชัดเจนอ่ะ ฉันจะขอชัดเจนด้วยตัวของฉันเองก็แล้วกันนะคะ ฟีลลิ่งอารมณ์ประมาณนี้ มา random คลิปนี้เนาะ ต้นทุนบุญกุศลที่คุณมีติดตัวมานะคะ Ace of Cups เราเจอกันอีกแล้วนะคะ แอบดีใจ แอบดีใจ ใบแรกก็ขึ้นมาเป็นความน่ารักเลยเนาะ อืม น่าสนใจ Seven of Swords นะคะ อืม ทั้งน่ารักทั้งอดทนทั้งถึกเนาะ สีทนได้ Oops ดีใจจังเลย สุดที่รักของเราออกมาแล้วค่ะ The Chariot แล้วก็ The Sun เย้ ขอบคุณนะคะพี่ไพ่ ใจฟูเลย อืม รู้สึกเหมือน เหมือนมีความกุ้มกิ่ม มีความ มีความลันลาอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น คือ energy พี่ไพ่ลันลามากเลย กำลังแฮปปี้มีความสุข อืม แสดงว่ามีอะไรมาเยอะเนาะ มาเป็นตัวท็อปจริงๆนะ เป็นตัวท็อปมาด้วยนะคะ พี่ไพ่บอกกับเราอย่างนี้นะคะว่า ต้นทุนน่ะ ต้นทุนที่ติดตัวคุณมานะ มาทั้งความอ่อนโยนแล้วก็มาทั้งความเด็ดขาด ความ ความอ่อนโยน ความที่คุณเห็นอกเห็นใจคนอื่นเนี่ย แล้วก็บางคนเหมือนมีฟีลลิ่งแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เกรง หวั่น ไม่ถึงกับหวั่นเกรง แต่ว่าแบบเหมือน เหมือนมีความเชื่อค่ะ มีความเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ หรือว่า consequence ก็ได้เนาะ คือการที่เราทำอะไรเราจะได้รับผลเช่นนั้นนะคะ คือมีความเชื่ออะไรประมาณเนี้ยอยู่ในตัว หรือว่าแบบ เป็นคนที่เหมือนแบบถนอม ถนอมความรู้สึกของคนอื่นอะถนอมความรู้สึกของตัวเองด้วยนะ เป็นคนที่รักตัวเองมากๆ แต่มิใช่คนที่เห็นแก่ตัวนะคะ รักในตัวเองที่นี้ในที่นี้ก็คือแบบ เอ่อ มีความชื่นชอบ มีความยินดีที่จะพาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ที่ดี ทิศทางที่ดี ในมุมที่เหมาะสม ในมุมที่ปลอดภัย หรือว่าเวลาที่เจออะไรในชีวิตอะค่ะ คอยจะเสาะแสวงหาทางสว่างเนาะ ต่อให้เจอทางตันก็จะพยายามใช้สติปัญญา หาโอกาส หาหนทาง หาวิธีฝ่าฟันออกมาให้จงได้ อ๋อ นึกออกละ เรียกง่ายๆว่าเป็นคนที่รักดีนั่นเอง รักดีมากๆเลยนะคะ รักในความดี ศรัทธาในความดี ชื่นชมในความดี คือแบบชีวิตนี้มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีคุณค่าอยู่ในความดีล้วนๆเลยนะคะ พฤติกรรม แอคชั่นของตัวคุณเนี่ย เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนเช่นไร คุณจะไม่ได้เป็นคนที่แบบสนใจเสื้อผ้าอาภรณ์รถบ้านเอ่ออะไรอะสิ่งของที่ เอ่อคนอื่นหรือว่าหลายคนให้คุณค่าว่ามันมีความหมายเอามาประดับตัว แต่คุณจะเป็นคนที่ใช้ ใช้ชีวิตใช้ประสบการณ์ใช้จิตวิญญาณใช้การกระทำของตัวคุณเองอะ บ่งบอกถ่ายทอดเรื่องราวของตัวคุณให้คนอื่นเป็นที่ประจักษ์นะคะให้เขาตัดสินตัวคุณจากที่ ตัวคุณเป็นจริงๆการกระทำของคุณวิธีการคิดวิธีการพูดวิธีการแสดงออกวิธีการที่คุณใช้ชีวิตคุณ แน่วแน่ของคุณแบบนั้นเนาะอันนี้คือวิถีทางหรือว่าแนวของคุณนะ แต่ถามว่าถ้าคนอื่นเห็นแบบแตกต่างอะไรจากเนี้ย คุณก็ไม่ได้ไปหยุมหัวเขาหรือว่า ไป ไปโมโหใส่หรืออะไรนะคือเคารพในความคิดของทุกๆคนคือ คุณเป็นคนที่เคารพตัวเองมากๆอ่ะฉะนั้นเราก็จะไม่แปลกใจที่คุณจะเคารพคนอื่นได้อย่างง่ายดายแล้วก็สนิทใจมากๆนะคะ อืม บางคนจะมีความ introvert นิดนึงหรือว่า บางคนเขาเรียกอะไรเป็นคนที่มีความคิดมีความชัดเจนเป็นของตัวเองจนบางทีบางครั้งอะ บางคนก็จะมองว่าดื้อนะแต่คือแบบคุณมักจะมีเหตุผลในสิ่งที่ตัวคุณทำเสมออะซึ่งบางทีหลายๆครั้งอะอธิบายไปแล้วคนรอบข้างไม่เข้าใจก็เลยแบบไม่อธิบายดีกว่าไม่พูดดีกว่าทำดีกว่า เดี๋ยวให้เขาเห็นเองให้เขาตัดสินเอาละกันว่า <laughs> ถ้าได้ยินเสียงรบกวนขออภัยนะคะวันนี้เสียงดังนิดนึง เอ่อ คุณคุณ ไม่ได้ใช้ชีวิต เพื่อคนอื่นน่ะในความหมายก็คือไม่ได้ไม่ได้ใช้ชีวิตตามลมปากคนอื่นน่ะอยากให้เขาชมเราแบบไหนอยาก ให้เก่งให้สวยให้ดียังไงอ่ะตามที่คนอื่นตามที่ป้าข้างบ้านบอกตามที่สังคมบอกแต่ตัวคุณจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้อยู่แก่ใจอะค่ะว่าผิดชอบชั่วดีคืออะไรผิดชอบชั่วดีทำยังไงเราต้องทำแบบไหนหรือว่าตรงไหนยังไม่รู้อะค่ะคุณก็ ไม่ใช่ว่าจะเชื่อตัวเองอย่างเดียวนะก็คือจะไป แสวงหาความรู้ไปหาครูบาอาจารย์หา หาสิ่งที่ที่ ช่วยในในการเจริญสติปัญญาหรือว่าทำให้คุณมีภูมิมีความรู้มากขึ้นด้วยนะคะไม่ได้แบบว่าเออฉันถูกอยู่คนเดียวเนาะ เอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในความน่ารักในความมั่นคงในความที่คุณเด็ดเดี่ยว คือแบบ คุณเป็นคนที่ทำความดีได้โดยที่ไม่ต้องรอใครนะ ไม่ต้องมีเพื่อนมานั่งทำความดีนะ คือแบบอยากไปวัดไปวัดเลยนะคะ อยากอยากทำความดีทำเลย อยากทำทานทำเลยนะคะ ทำแบบ ทำทำเองนะคะ แต่ว่าถ้ามีคนมาชวนนี่ก็ก็รู้สึกดีรู้สึกขอบคุณนะ แต่เหมือนกับว่าอืมไม่ได้ อืมคือคือลักษณะบางคนอะต้องมีเพื่อนไปด้วย เออ มีเพื่อนไปด้วยเราจะรู้สึกอุ่นใจแล้วอยากทำหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่คุณเป็นคนที่แบบ feeling แบบโซโล่เนาะฉายเดี่ยวได้นะคะ ไม่ไม่ได้รู้สึกเคว้งคว้างอ้างว้างอะไร เหมือนเหมือนมีความดีเป็นเพื่อนนะคะ มีสิ่งนี้เป็นเพื่อนคุณไปอยู่ตรงไหนก็อุ่นใจ คุณไปอยู่ตรงไหนก็รู้สึกปลอดภัย เพราะว่า เหมือนมีความดีคุ้มครองตัวเองเนาะ คุณเชื่ออย่างนั้นนะคะ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นด้วยนะ ไม่ใช่แค่แบบเชื่อเฉยๆเหมือนเหมือนคุณใช้ชีวิตแล้วก็ลอง test ดูเรื่อยๆ ลองพิสูจน์ด้วยตัวเองดูเรื่อยๆว่าไอ้ข้อเนี้ยที่ไปเรียนรู้มามันจริงไหม มันใช่ไหม มันตรงจริตกับตัวคุณไหมนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเเรารู้สึกว่าถ้าเป็นสายพุทธเนาะศีลศีลสมาธิ ภาวนาอะไรแบบพวกเนี้ยคุณจะ แตะแตะอยู่แถวๆเนี้ยอยู่เสมอๆนะคะ หา หาวิธีหาโอกาสที่จะทำในเรื่องนี้อยู่บ่อยๆ แล้วก็ค่อนข้างชอบด้วยนะ ค่อนข้างที่จะชอบด้วย ทำทำจนชินอะทำจนคุ้นเคยอะค่ะ คือแบบ เอ่อ ทุกครั้งที่ได้ยิน อะไรที่เป็นเกี่ยวกับคำสอนก็ดี อะไรที่เป็นเกี่ยวกับ เอ่อคำพูดเป็นแรงบันดาลใจหรือทำให้แบบจิตใจของคุณดีขึ้นน่ะ คุณมักจะเก็บเอาไปคิด แล้วก็เอามาลองทำหรือว่าเอามาลองใช้ เอามาลองปรับให้เข้ากับตัวเองอยู่เสมอๆ ฉะนั้นเนี่ย energy power ของ พวกความรู้สติปัญญา อะไรที่แบบเป็นสิ่งที่ให้คุณค่ากับตัวคุณเองอ่ะ คุณจะขวนขวายเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆ และมักจะดึงดูดเรื่องนี้เข้าหาตัวอยู่เสมอๆนะคะ ฟีลลิ่งเหมือนอย่างนี้เลย คือเหมือนเรารู้สึกเหมือนความดีครูบาอาจารย์เป็นดอกไม้อะค่ะ เหมือนคุณเป็นผึ้งอะ คุณจะแบบคอยไปไปเสาะหาเนาะ เสาะหาโดย โดยไม่ ไม่แม้แต่จะสงสัยด้วยซ้ำว่าทำไมต้องทำนะคะ คือทำเรารู้สึกดีก็เลยทำต่อเลยเนาะ อาจจะสงสัยบ้างเป็นบางเรื่อง แต่ก็หาคำตอบไปเรื่อยๆนะคะ ชีวิตคือการเรียนรู้ คุณก็สนุกกับการเรียนรู้ในสิ่งที่ ที่คุณทำในสิ่งที่คุณเป็นเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในอีกมุมนึงอ่ะ เหมือน เรารู้สึกว่าก็อาจจะมี challenge มากมายเข้ามาหาคุณในชีวิตนะคะ คุณจะเจอกับเรื่องราวแบบแปลกๆ หนักหน่วง เจอแบบคนทุก รูปแบบอะ เท่าที่คนคนหนึ่งควรที่จะเจอได้ บางคนก็ อืม เจอแบบเน้นๆเลย ฉ่ำๆจุกๆนะคะ แต่เราคิดว่าในในระดับสายบุญหรือว่าต้นทุนที่คุณทำอ่ะ มันมันเป็นสิ่งที่เตรียมตัวไว้รองรับคุณเวลาที่คุณจะเจอกับ challenge หนักๆอยู่แล้วนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็จะสามารถเกิดสติปัญญาได้ในวันที่ตัวเองเจอปัญหาเนาะ หรือว่าตกผลึกกับคำสอนบางคำ คือบางทีอะได้ยินมานานไม่อินอะ แต่พอแบบ ขออนุญาตยกตัวอย่างเลยเนาะ เรื่องการพลัดพราก ได้ยินมานาน ใครพูด อาจจะแบบฟังแล้วอินแป๊บนึงอะ แต่ไม่ซึ้งเท่ากับเจอด้วยตัวเอง พอมาเจอกับตัวเองปุ๊บ เห็นต่อหน้าต่อตา มันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเห็นแล้วแล้ววางใจได้ เข้าใจวิถีชีวิต รู้ว่าลมหายใจมีค่า สิ่งเหล่านี้ค่ะ คือแบบ ได้ยินใครพูดใครสอนยังไงก็ไม่ไม่เท่ากับเกิดขึ้นด้วยตัวของตัวของคุณเองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลามีปัญหาหรือว่ามีอะไรเข้ามาในชีวิตเนี่ย เป็นบทเป็นบทเรียน เป็นองค์ความรู้สำหรับตัวคุณทางนั้นเลย บางคนก็จะเจอเยอะนิดนึง เพื่อที่จะขัดเกลาสติปัญญาของตัวคุณนะคะ หรือว่าทำให้ คุณมีความเข้าใจโลกได้มากขึ้น สามารถอยู่กับโลกใบนี้อย่างเข้าใจ แล้วก็ไม่ทุกข์จนมากมายนัก หรือว่า เอ่อ สามารถพาตัวเอง ไปเจอกับทางออก หรือได้ค้นพบอะไรบางอย่าง คือมันเข้ามาแล้วมันต้องมีประโยชน์อะ แต่จะมีประโยชน์ในเรื่องใดค่อยว่ากันนะคะ อืม ลักษณะการเคลื่อนตัวของคุณเนี่ย คุณมักจะพุ่งไปข้างหน้าเสมอ พุ่งไปข้างหน้าทั้งวิสัยทัศน์ทั้งมุมมองของชีวิตนะคะ คือเป็นคนที่แบบ move on ตลอด ตลอดเวลาค่อนข้าง move on move on เนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่เคยเจ็บ ไม่เคยนิ่ง ไม่เคยท้อ ไม่เคยแมปเลยนะ มันมีเหมือนกันแต่ในในก้นบึ้งลึกของหัวใจอะ เหมือนคุณถูกโปรแกรมมาว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะ the show must go on คือเดี๋ยวมันจะต้องไปต่อนะคะ แต่ในจังหวะในอายุใน แต่ละอย่างแต่ละวันอะ มันไม่เหมือนกัน คือวันไหนมีกำลังใจมันก็จะโฟลว์ง่าย มันก็จะไปง่าย วันไหนกำ- กำลังใจน้อยหน่อย จิตตกนิดนึง มันก็จะแบบ นิ่งๆหน่อย มันก็จะช้าๆ มันก็จะสโลว์สโลว์ แต่ด้วยการที่แบบมันมีแรงขับเคลื่อนอะอยู่ในตัวคุณอะมันจะไม่ทำให้คุณ จมจ่ออยู่กับความทุกข์ อย่างยาวนานจนเกินไปนะคะ มันจะไม่มีฟีลลิ่งที่แบบว่า ทรุดแล้วก็ดิ่งลงต่ำลงไปเรื่อยๆ มันจะไม่ค่อยไม่ค่อยไปในแนวนั้นนะคะ เหมือน จะแรงบุญหรือแรงสนับสนุนอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันห่อหุ้มที่มันอยู่รายล้อมตัวคุณอยู่อะค่ะ เหมือนเป็นลมใต้ปีกอะเราชอบคำนี้มากเลยลมใต้ปีกอะมันจะคอยประคองตัวคุณสักนิดนึงคือมัน มันไม่สามารถช่วยทำให้คุณแบบบินได้โดยที่คุณไม่กางปีกนะ คุณก็ต้องทำด้วยเนาะคือช่วยช่วยกัน <laughs> ลมมาอย่างเดียวแต่ไม่กางปีกก็ไม่รอดนะคะ ถ้าจะไปให้รอดต้องช่วยกันนะคะ ช่วยกันแล้วก็พากันไปให้ได้ แต่อย่างที่บอกเนาะคุณมีเหมือนมีอะไรแบบ เป็นแรงผลักดันอะทำให้คุณมักจะไป ข้างหน้าเสมอ มักจะมุ่งหน้าไปเสมอ จะทุกข์จะสุขยังไงก็มักจะแบบ มองไปข้างหน้าค่ะ มองไปข้างหน้า มองไปข้างหน้าไม่ใช่ว่าไม่อยู่กับปัจจุบันนะ คือก็อยู่แต่ด้วยความที่แบบว่า เหมือนแบบมองอะไรที่ เหมือนมีมุมมองกว้างใหญ่อะค่ะ เหมือนนกอะนกเวลาบินเขาจะไม่ได้แบบมององศาใดองศาหนึ่งเนาะ มันมันจะต้องมองให้กว้าง ให้รู้ว่าจุดมุ่งหมายจุดปลายทางของชีวิตของตัวเองอยู่ตรงไหน แล้วก็ประคองตัวเองพาตัวเองไป ในแบบนั้น แต่ด้วยความที่การเดินทางของคุณครั้งนี้คุณเดินทางมาโดยความสุขมาตั้งแต่ต้นเลยนะ ตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่ต้นเลย อาจจะเป็นสิ่งที่แบบ ติด เอ่อเขาเรียกอะไรเนื้อนาบุญหรืออะไรสักอย่างที่แบบมันติดติดตัวคุณมาตั้งเขาเรียกอะไรมีฐานมีทุนเรื่องนี้มาเลยอะ ฉะนั้น เอ่อ ความที่ ความที่จิตใจมัน อ่อนโยนเอ่อความที่จิตใจมัน มันมีความหมายนะเนาะ มันเป็นใจมันเป็นจิตใจที่ทรงคุณค่า คือคืออันนี้คือแบบเหมือนเหมือนพูดเป็นเป้าหมายคร่าวๆก็กว้างไกลๆแล้วนะ แต่คือแบบเอาแค่สโคปที่แบบกว้างที่สุดใหญ่ที่สุดมันมันมันทรงคุณค่ามัน มันมีเกียรติมันมีศักดิ์ศรีมันมีเกียรติยศมันมีคุณงามความดีอยู่ตรงนั้นนะฉะนั้น เรารู้สึกว่าคุณจะไม่ค่อยวอกแวกมากระหว่างทางนะคะ จะคอยแบบไปในทิศทางที่ตัวเอง มุ่งหวังใจเอาไว้เสมอ แล้วก็จิตใจที่คุณตั้งเอาไว้ดีแล้วอะจิตใจที่คุณตั้งเอาไว้ดีแล้วอะมันก็จะพาคุณไปสู่เส้นทางที่คุณต้องการ อาจจะหลงทางบ้าง อาจจะงงๆบ้าง อาจจะเหนื่อยบ้าง อาจจะพักไปบ้าง แต่ในท้ายที่สุด คุณจะถึงจุดหมายปลายทางที่คุณใฝ่ฝันเอาไว้ แล้วมันจะยกระดับขึ้นในทุกๆครั้งไปนะคะ อาจจะเป็นแรงอธิษฐานที่คุณอธิษฐานมาแบบนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะ ค่ะแล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะว่า ต้นทุนบุญกุศลที่คุณมีติดตัวมาเป็นเช่นไรนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ